ถ้าจะเปรียบปอเนาะเนี่ยเปรียบเสมือนความเค็มของน้ำทะเล คือทะเลเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีความเค็มนะ น้ำเนี่ยมันเสียมันเน่าไปนานแล้ว แต่นี่ทะเลที่อยู่ได้ไม่เน่าไม่เสียทั้งทั้งที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไหลลงเทลง อยู่ในทะเลทั้งสิ้น ถ้าทะเลนั้นเป็นน้ำจืดบัดนี้นะมันเน่ามันเสียไปหมดแล้ว แต่ทะเลไม่เน่าไม่เสีย ก็เนื่องจากมีความเค็มความเค็มเนี่ยรักษา ตัวของมันและรักษาสิ่งอื่นไม่ให้ เน่าไม่ให้เสีย เช่นเช่นเดียวกันปอเนาะ ก็เหมือนกัน เป็นสิ่งซึ่งที่รักษาความดีงามของสังคมนั้น ผดุง และรักษาไว้ซึ่งความดีงามให้สังคมอยู่ในสภาพที่ดีไม่เน่าฟอนเฟะ เหมือนกับน้ำทะเลอย่างว่าเมื่อกี้ก็เพราะปอเนาะ ถ้าไม่มีปอเนาะเนี่ยมันจะยิ่งไปกว่านี้อีกหลายร้อยเท่านะ ปอเนาะเนี่ยเป็นหัวใจ เป็นเสาหลักของสังคมเลยแหละถ้าสังคมนั้นไม่มีปอเนาะเนี่ยเหมือนกับบ้านที่เสากร่อนเสาล้มสักอย่างนั้นนะบ้านหลังนั้นก็จะต้องล้มทันทีเลย เพราะฉะนั้นปอเนาะเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างมากมายเลย เพราะว่า ได้พยายามสั่งพยายามสอนให้ผู้คนเนี่ยรู้จัก ศาสนาดำเนินวิถีชีวิตที่ถูกต้องก็เพราะปอเนาะ ก็เพราะปอเนาะ